สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับทุกท่านเข้าสู่รายการ สามแปดแปด Step Up รายการที่จะคัดบอลสเต็ปสามคู่เน้นๆมาให้ทุกท่านได้เล่นได้ฟังได้รับชมกันนะครับ แน่นอนนะครับรายการนี้สนับสนุนโดยใครไม่ได้นะครับ นอกจาก สามแปดแปด โก นะครับ สนใจกดที่ลิงก์ด้านล่างนะครับ เฮียได้ปักหมุดไปให้เป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับ โปรดระวังนะครับ ตอนนี้เว็บปลอมกำลังระบาดของแท้ต้องที่นี่นะครับ แอท สามแปดแปด โก วี สอง ตามคอมเมนต์ด้านล่างนะครับ อย่าลืมนะครับ แอท สามแปดแปด โก วี สอง เท่านั้นนะครับ ของแท้แน่นอนครับ สเต็ปสามคู่แรกในวันนี้นะครับ เราไปกันที่ศึกแชมเปี้ยนชิพอังกฤษ Nottingham Forest จะเปิดบ้านรับการมาเยือนของ เชฟฟิลด์ ยูไนเต็ด คู่นี้จะทำการแข่งขันกันในเวลาตีสองสี่สิบห้าของค่ำคืนนี้นะครับ Forest เจ้าบ้านตอนนี้อยู่อันดับ สิบแปด ลงเล่นทั้งหมด สิบห้า นัด ชนะ ห้า เสมอ สาม แพ้ไป เจ็ด ยิงได้ สิบเก้า เสียไป ยี่สิบเอ็ด ประตู มี สิบแปด คะแนนเท่ากันกับเชฟฟิลด์ ยูไนเต็ดนะครับ แต่ว่าเชฟฟิลด์ ยูไนเต็ดเนี่ยประตูได้เสียดีกว่า ยิงได้ ยี่สิบ เสียไป ยี่สิบสอง ประตูนั่นเอง ผลงานล่าสุดของทาง Forest นะครับ คือการบุกไปเสมอกับ คิว พี อาร์ Queen's Park Rangers หนึ่ง ประตูต่อหนึ่ง ส่วนเชฟยูนะครับ ผลงานล่าสุดเปิดบ้านแพ้ให้กับ Blackpool หนึ่ง ประตูต่อศูนย์ คู่นี้เจอกันล่าสุดเมื่อวันที่ สิบเก้า เมษายน ปี สองพันสิบเก้า เกมนั้นเจอกันในบ้านของเชฟฟิลด์ ยูไนเต็ด แล้วก็เป็นเชฟฟิลด์ ยูไนเต็ดนะครับที่เอาชนะไปได้ สอง ประตูต่อศูนย์ ส่วนเกมล่าสุดที่เจอกันในบ้านของ Nottingham Forest เจอกันเมื่อวันที่ สาม พฤศจิกายน ปี สองพันสิบแปด เกมนั้นเป็น Forest นะครับที่เอาชนะไปได้ หนึ่ง ประตูต่อศูนย์ ช่วงนี้นะครับถ้าเราดูจากฟอร์มเนี่ย ถือว่า Forest เนี่ย ก็ทำฟอร์มได้ค่อนข้างดีนะครับในช่วงหลังเนี่ยห้าเกมหลังสุดเนี่ยชนะได้ถึง สาม แพ้ หนึ่ง เสมอ หนึ่ง แต่การเล่นในบ้านของ Forest ช่วงหลังกลับไม่ได้ดีเหมือนฟอร์มในภาพรวมนะครับเพราะว่า Forest เนี่ยเล่นในบ้านมาแล้ว ห้า นัดหลังสุด แพ้ไปถึง สาม นะครับชนะ หนึ่ง และเสมอ หนึ่ง ส่วนเกมนอกบ้านของเชฟฟิลด์ยูไนเต็ด ห้า เกมหลังสุดเนี่ยถือว่าทำได้ดีนะครับชนะได้ สอง เสมอ หนึ่ง แพ้ไป สอง ก็ถือว่าฟอร์มค่อนข้างใช้ได้ในการเล่นนอกบ้านคู่นี้เนี่ยเปิดราคาเสมอนะครับทีนี้มาดูในส่วนของ line up นะครับในเกมที่ผ่านมาเนี่ยทาง Forest นะครับไม่มีเจ็บ หรือว่าติดโทษแบนในเกมที่ผ่านมานะครับก็ถือว่าน่าจะเป็นชุดใหญ่ของทาง Forest เลยส่วนทางเชฟยูนะครับเกมที่ผ่านมาไม่มีเจ็บไม่มีแบนเช่นกันนะครับ เอ่อเห็นว่าเหมือนจะมีเจ็บคนนึงนะครับนั่นคือ ลิสมูเซตนะครับ ก็น่าจะมีตัวทดแทนอยู่แล้วนะครับเพราะว่าบิลลี่ชาร์ปหรือว่าดาวิดแม็กโกดริกเนี่ยก็เคยเล่นให้กับเชฟฟิลด์ยูไนเต็ดตอนที่เชฟฟิลด์ยูไนเต็ดอยู่พรีเมียร์ลีกนะครับแถมเป็นตัวจริงด้วยนะ ดังนั้นเนี่ยก็มองว่าการ rotation ของเชฟฟิลด์ยูไนเต็ดเนี่ยน่าจะทำได้ดีกว่าดังนั้นนะครับคืนนี้เนี่ยจึงมองว่าทาง เชฟฟิลด์ ยูไนเต็ดนะครับเปิดราคามาเนี่ยต่อ ศูนย์จุดสองห้า มองว่าราคานี้น่าจะผ่านได้สบายนะครับ สเต็ปสามคู่ที่สองนะครับในศึกฟุตบอลยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกเซบีย่าจะเปิดบ้านรับการมาเยือนของลิวคู่นี้จะทำการแข่งขันกันในเวลาตีสามของค่ำคืนนี้นะครับเซบีย่าเจ้าบ้านตอนนี้เนี่ยอยู่อันดับสองลงเล่นทั้งหมดสามนัดเสมอสามนัดรวดเลยยิงได้สองเสียไปสองประตูมีสามคะแนนส่วนลิวตอนนี้อยู่อันดับสามลงเล่นทั้งหมดสามนัดนะครับไม่เคยชนะใครเสมอสองและแพ้ไปหนึ่งยิงได้หนึ่งเสียไปสองประตูมีสองคะแนนผลงานล่าสุดของทางเซบีย่าคือการเปิดบ้านอัดโอซาซูน่า สองศูนย์ ส่วนลิวนะครับผลงานล่าสุดเนี่ยบุกไปแพ้ให้กับ เป เอส เช มาสองประตูต่อหนึ่งคู่นี้เจอกันล่าสุดในบ้านของลิวเมื่อวันที่ ยี่สิบเอ็ด ตุลาที่ผ่านมาเกมนั้นจบ ศูนย์ศูนย์ นะครับเกมนี้เนี่ยทางเซบีย่านะครับยังต้องเช็คฟิตผู้เล่นหลายคนเลยทั้งอเลฮันโดโกเมสคาริมเรคิกโทมัสเดลานี่แล้วก็กอนซาโลมอนเชียลส่วนทางลิวนะครับเลโอจาดิมและก็สเวนบอตแมนยังเจ็บอยู่ก็ถือว่า เอ่อเจ็บมานานแล้วนะครับสำหรับคู่นี้เนี่ยก็น่าจะใช้ผู้เล่นที่มีการหมุนเวียนปรับเปลี่ยนได้อยู่แล้วสำหรับลิวเกมนี้นะครับทางเซบีย่าจะได้ยูเซฟเอ็นเนเซรีนะครับกลับมาเป็นกองหน้าตัวเป้าคนนี้ถือว่าฟอร์มเปรี้ยงป้างมากนะครับหลังจากที่ ก่อนหน้านี้เจ็บไปนะครับเกมนี้น่าจะกลับมาได้ดีเลยทีเดียว เกมนี้นะครับจึงมองว่าทางเซบีย่าเนี่ยขุมกำลังรอบข้างค่อนข้างดีเลยนะครับแล้วได้กองหน้าตัวหลักกลับมาดังนั้นคืนนี้มองว่าเซบีย่าจะเปิดบ้านอัดลิวไปได้ หนึ่งศูนย์ นะครับ คู่สุดท้ายนะครับในศึกยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกบียาร์เรอัลจะเปิดบ้านรับการมาเยือนของยังบอยคู่นี้จะทำการแข่งขันกันในเวลาตีสามของค่ำคืนนี้นะครับบียาร์เรอัลเจ้าบ้านตอนนี้เนี่ยอยู่อันดับสองนะครับลงเล่นทั้งหมดเนี่ยสามนัดชนะหนึ่งเสมอหนึ่งแพ้หนึ่งยิงได้เจ็ดเสียไปห้าประตูมีสี่คะแนนส่วนยังบอยนะครับตอนนี้จมอยู่บ๊วยลงเล่นทั้งหมดสามนัดชนะหนึ่งแพ้ไปสองยิงได้สามเสียไปหกประตูมีสามคะแนนผลงานล่าสุดของทางบียาร์เรอัลคือการบุกไปแพ้ให้กับบาเลนเซียสองประตูต่อศูนย์ส่วนยังบอยเนี่ยบุกไปแพ้ให้กับเซนต์กาเลนมา สามหนึ่ง คู่นี้เจอกันในเกมแรกนะครับบียาร์เรอัลเนี่ยเปิดบ้านอ่าไม่ได้เปิดบ้านนะครับขออภัยบุกไปถล่มยังบอยคาบ้าน สี่หนึ่ง เมื่อวันที่ ยี่สิบเอ็ด ตุลาที่ผ่านมาเกมนี้นะครับในฝั่งของบียาร์เรอัลเนี่ยก็มีผู้เล่นได้รับอาการบาดเจ็บในจำนวนหนึ่งเลยนะครับเริ่มตั้งแต่ฮวนฟอยแล้วก็เคราดโมเรโนส่วนแซสอเรียลงชื่อไม่ทันนะครับทำให้คืนนี้เนี่ยต้องใช้มาริโอจัสปานะครับมายืนเป็นแบ็คขวาส่วนทางยังบอยเนี่ย เจ็บเยอะมากนะครับทั้งชองปีแอร์เอนซาเมโจเอลมอนเตโร เซดริก เซซิกเกอร์ เอสเตบัน เปจิกยาร์ดนะครับ ฟาเบียน ลุเซนเบอร์เกอร์ ดาวิด ฟานบอนมูส แล้วก็สุดท้ายเนี่ย โมฮัมเหม็ด กามาร่า ก็ถือว่าเจ็บค่อนข้างเยอะนะ ถ้าดูรายชื่อนะครับ แน่นอนมองว่ายังไงเนี่ย บียาร์เรอัลก็เหนือเหนือนะครับ แต่มองว่าคืนนี้เนี่ย ยังบอยหลังชนฝานะครับ ถ้าแพ้คืนนี้เนี่ย โอกาสที่จะหลุดแล้วก็ร่วงตกรอบไปเนี่ยค่อนข้างสูงเลย มองว่าคืนนี้ยังบอยไม่แพ้นะครับ มองว่ายังบอยจะบุกมายันเสมอ บียาร์เรอัลที่ช่วงหลังเนี่ยฟอร์มไม่ดีไปได้นะครับ ให้เลือกเชียร์ไปทางทีมเยือนอย่างยังบอยด้วยราคารอง หนึ่ง ลูกนะครับ ก็จบกันลงไปแล้วนะครับสำหรับสเต็ปสามในวันนี้สรุปให้ฟังสั้นๆอีกครั้งหนึ่งนะครับสเต็ปสามในวันนี้นั่นก็คือเชฟฟิลด์ยูไนเต็ดต่อ ศูนย์จุดสองห้า เซบีย่าต่อ ศูนย์จุดเจ็ดห้า และสุดท้ายยังบอยรอง หนึ่ง ลูก หากเราเล่นแล้วเข้าตามนี้ทั้งหมดนะครับ จะได้รับผลตอบแทนสูงสุดถึง เจ็ดจุดแปดห้าแปด เท่ากันเลยทีเดียวนะครับ และที่สำคัญนะครับ ใครหาคู่บอลหรือว่าหาราคาที่เฮียบอกไว้ไม่เจอแล้ว แล้วก็เว็บสปอนเซอร์ของเฮียนะครับ มีให้ครบจบทุกอย่างที่นี่ที่เดียวอย่างแน่นอนนะครับ และฝากไว้ด้วยนะครับสำหรับเฮียซ้งนะครับ ใคร ฟังแล้วชอบถูกใจอย่าลืมกดไลค์กด Subscribe และเปิดกระดิ่งแจ้งเตือนเพื่อที่จะไม่พลาดทีเด็ดในทุกๆวันนะครับ ขอบคุณครับ